เรามาทำสังขยาใบเตยกันค่ะ ไว้สำหรับทานคู่กับขนมปังตอนเช้า หรือไว้สำหรับทำไส้ขนมต่างๆ ก็ได้ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ อยากให้สอนวิธีการทำสังขยาใบเตยแบบคลิปเต็มๆ วันนี้จัดให้ เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคในการทำสังขยาเนื้อเนียน แล้วก็น่าทานแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ เราจะใช้เฉพาะไข่แดงเบอร์1 4 ฟอง เติมน้ำตาลทราย เติมเกลือ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากัน เติมนมข้นหวาน นมสดรสจืด น้ำใบเตยลงไป จากนั้นก็ทำการคนผสม เอาแป้งข้าวโพดใส่ลงไปในกะทิ ทำการผสมละลายแป้งข้าวโพดให้หมดก่อน แล้วก็เทลงไปคนผสม ทำการกรองหนึ่งรอบ ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นก็นำไปกวนบนน้ำร้อน เราจะกวนจนตัวสังขยาใบเตยของเราข้นแล้วก็เนื้อเนียนแบบนี้ ในขณะที่เราทำจุดนี้ กลิ่นหอมใบเตยมากๆ เทคนิคในการทำให้สังขยาเนื้อเนียนคือ 1. จะต้องละลายแป้งข้าวโพดให้หมดก่อน แล้วก็นำไปกรองหนึ่งรอบ จะได้ออกมาเป็นสังขยาที่เนื้อเนียน แล้วก็สีเขียวสวยจากธรรมชาติ หอมใบเตยมากๆ สูตรนี้หวานน้อย ไว้ทานคู่กับตัวขนมปังปิ้งตอนเช้า เข้ากันดีมากๆ หรือไว้สำหรับทำไส้ขนมก็ได้ ทำเสร็จแล้วนำไปเก็บในตู้เย็นได้ 3-4 วัน ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ลองออกไปทำกิน หรือทำขายสร้างอาชีพได้นะคะ